สิ่งสำคัญเลยนะตอนเริ่มต้น ถ้าเราเงินทุนน้อย เราต้องคิดไตร่ตรองนิดนึงเพราะว่าอาชีพนี้มันต้องใช้ระยะเวลา ถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลยนะถ้าเราไม่มีพื้นฐานในเรื่องของการเย็บผ้า ไม่มีพื้นฐานของทักษะอะไรพวกนี้แล้วเราจะมาประกอบอาชีพอ่ะมันกว่าเราจะเริ่มเก่งกว่าเราจะเริ่มชำนาญกว่าเราจะเริ่มรับงานได้มันค่อนข้างจะใช้เวลา เพราะฉะนั้นเรื่องของเงินทุนพี่อารีก็เลยให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆถ้าเราพร้อมนะคะพร้อมเรื่องเงินทุน แล้วเรามีความอึดอัดใจในสถานที่ทำงานหรือเราอยากจะออกด้วยเหตุผลใดก็ตามแล้วเรามีเงินทุนสำรองเต็มที่ไม่ขัดสนอะไรเลยอันนั้นคืออยากออกตอนไหนเราก็ออกได้นะคะออกได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลใจไม่มีปัญหาเรื่องของเงินทุนเนาะเงินทุนนี้พี่อารีไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีแบบเงินสำรองเฉพาะตัวเรา ถ้าเราไม่มีเงินสำรองแต่มีคน support อันนี้ก็ถือว่าก็มีเบื้องหลังเรามีเบื้องหลังคอยช่วยเนาะถ้าเราเงินทุนน้อยแต่เรามีคนช่วยเหลือมีคอย support มีสามีมีพี่มีน้องมีญาติคอย support ตรงเนี้ยเราสามารถออกมาตั้งหลักได้เลย ถ้าเราเงินน้อยนะทุกคนพี่อารีอยากบอกว่าอยากให้เราทำเป็นอาชีพเสริม ซึ่งตอนนี้เราอาจจะได้อาจจะยังไม่ได้เป็นอาชีพเสริมแต่ว่าถ้าเราฝึกได้นะตอนที่เราทำงานประจำอยู่อยากให้เราแบ่งเวลามาฝึกเมื่อเรารู้ตัวเองว่าอ๋อฉันชอบเย็บผ้าฉันอยากจะทำอาชีพเย็บผ้านะเราพยายามฝึกก่อนฝึกได้ไงอ่ะพี่เราไม่ได้เรียนตัวต่อตัวอะไรเงี้ยมันคือต้องเข้าใจยากแน่นอนไม่ใช่การเรียนรู้เราสามารถเรียนรู้ได้จากช่องทางพวกYouTube Facebook ดูตามวิดีโอเราหาเรียนรู้แบบง่ายๆก่อนอย่างน้อยเราอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองว่าการที่เราไม่ได้เรียนตัวต่อตัวเราไม่ได้เจออาจารย์เราต้องไม่เป็นแน่นอนอันนี้เราอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะเพราะว่าหลายๆท่านเลยเขาเรียนรู้จากช่องทางฟรีๆใน YouTube ใน Facebook ที่มีพี่ๆอาจารย์นะคะมาทำคลิปวิดีโอสอนเราเป็นมือใหม่เราก็เลือกเรียนไอ้แบบง่ายๆนะขอให้เราได้ไปต่อขอให้เราได้ขยับได้มีทักษะนะคะยังไม่เก่งไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ออกจากงานเราก็ดูไปอะไรที่เราเริ่มฝึกได้ด้วยตัวของเราเองเราก็ฝึกไปก่อนซื้อจากตัวเล็กๆจากกระเป๋ามาฝึกซ่อมแซมของตัวเองนะคะฝึกเย็บไปเรื่อยๆทักษะเหล่านี้มันถ้าเราเป็นแล้วอ่ะมันก็จะเป็นเลยเป็นแล้วก็คือเป็นเลยเรียนรู้ช้าไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นแล้วคือเป็นเลยให้เราจำไว้แค่นี้นะคะทีนี้เมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆเราก็เพิ่มทักษะที่มันยากขึ้นยากขึ้นแล้วเราก็มาดูตัวเองด้วยนะว่าที่เรามาฝึกเราต้องการจะทำอาชีพเย็บผ้าอยู่ในสายไหนอาชีพเย็บผ้ามันมีสายมันมีหลายสายให้เรา ให้เราเลือกนะให้เราเลือกทำไม่ใช่ว่าอาชีพเย็บผ้าฉันต้องเปิดหน้าร้านมันไม่ใช่เสมอไปมันมีรับสร้าง pattern ก็มีรับสร้าง pattern คืออะไรคือตัวกระดาษที่เวลา ช่างเขาทำออกมาใช่ไหมเราเอากระดาษนั้นไปวางทับกับผ้าตัดออกมาเป็นตัวเสื้อผ้าอันนั้นเราเรียกว่า pattern มันก็จะมีอาชีพนั้นโดยเฉพาะเลยอาชีพ รับสร้าง pattern หรือแม้กระทั่งทำ pattern สำเร็จรูปขายอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพของสายเย็บผ้า มีอะไรอีกซ่อมแซมเราจะคุ้นหูซ่อมแซมเปิดหน้าร้านเย็บผ้าเปิดหน้าร้านแบบบูติกบางคนก็เก่งหน่อยก็จะเป็นชุดเสื้อสูทรับเฉพาะสูทไปเลยก็มีสูทหรืออาจจะเป็น ชุดสั่งตัดบางคนถนัดชุดราตรีเขาก็ไปชุดราตรีก็คือเอาเฉพาะแนวไปเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องรวมมิตรว่าร้านเย็บผ้าฉันต้องรับทุกอย่างอันนี้ไม่จำเป็นนะคะ ทุกทักษะมันสามารถหาเงินได้แต่ว่า รายรับหรือเงินที่ได้มันก็ตามผลงานนะแต่การเย็บผ้าช่วงระยะเวลานะพี่อารีบอกคร่าวๆก่อนถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลยในการตัดเย็บ กว่าเราจะเริ่มเป็นณตอนพี่อารีเริ่มต้น นะคะตอนนั้นพี่อารีเริ่มต้นไปฝึกเย็บผ้าใช้เวลา4เดือน6เดือน6เดือนกับการเย็บผ้าซึ่ง6เดือนที่เราไปเรียน เรา ไม่มีความมั่นใจในการออกมาเปิดร้านแบบเต็มตัวเพราะว่ามันคือทักษะที่เราทำได้แต่เรายังไม่เก่งเราต้องค่อยๆทำค่อยๆทำไป อันเนี้ย นะคะถ้าเรามาเปิดร้านได้มันยังคงต้องค่อยๆฝึก ถ้ามีงานเข้ามาเราก็ต้องทำอย่างช้าๆช้าๆกว่าจะอยู่ตัวส่วนของพี่รีเองนะกว่าจะอยู่ตัวอยู่ที่ประมาณ1ปี1ปีนี้คือเริ่มเย็บผ้าได้เริ่มพอเข้าใจแต่ยังไม่ ตกผลึก ก็คือพอทำได้อะถูๆไถๆไปได้ประมาณ1ปีซึ่งช่วง1ปีเนี้ยที่เราเริ่มทำงานนะคะเริ่มรับงานรวมๆทั้งไปเรียนด้วยนะ เงินจะได้น้อยมาก ตอนเริ่มต้นเงินจะได้น้อยมาก เพราะถึงแม้ว่างานจะเข้ามาเยอะถึงแม้จะมีงานหรือเริ่มเป็นที่รู้จักแต่ว่าความสามารถเราอะเราเร่งงานไม่ได้ เร่งงานไม่ได้มันก็จะได้แบบนิดๆหน่อยๆนะคะอย่างพี่อารีตอนเริ่มต้นนะ1เดือน2เดือน3เดือนแรกยังไม่ได้แตะหลักพัน1เดือน2เดือน3เดือนแรก4เดือนแรกยังแตะหลักร้อยอยู่เลยนะคะ700ต่อเดือนนะทุกคนต่อเดือน700 800 900ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆตอนเริ่มต้นพี่รีรับซ่อมแซมเสื้อผ้า ไปเรียนเย็บผ้า ไปเรียนสร้าง pattern แต่ว่าเราไม่มีความมั่นใจ เพราะเรายังไม่เก่งพี่อารีก็รับเท่าที่เราจะทำได้ แต่อย่างน้อยเราก็ยังเหมือนขยับขยับไป ขยับไปเดินไปก้าวไป ถึงแม้เราอาจจะยังไม่ได้เปิดหน้าร้านเต็มตัว แต่เราก็แบบรับอะไรนิดๆหน่อยๆเท่าที่เราทำได้พี่อารีจะรับไปเรื่อยๆ ทีนี้ประสบการณ์มันก็จะเริ่มแบบมาสอนเราเองเนาะมาอาชีพเย็บผ้า มันมีหลายสาขาอาชีพในคำว่าอาชีพเย็บผ้าให้เราเลือกทำเราจะทำเป็นหน้าร้านหรือเราจะอยู่ในออนไลน์ ก็แล้วแต่เราจะเลือก ไม่มีผิดไม่มีถูก มันอยู่ที่ความสุข มันอยู่ที่ความต้องการของเรา